ว้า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 
เจริญธรรมผู้ชมก่อนลูกหนึ่งสองสาม เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับรายการ
ไปกัน บอกแล้ว
บอกเล่าข่าวอโศก วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณซอยกลางสันติอโศกนะคะ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์บรรยากาศก็จะคึกคักเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อผักผลไม้ไร้สารพิษนะคะ อย่างเช่นด้านหลังของเรานี้ก็เป็นมุมการศึกษานะคะ ที่น้องๆนักเรียนสมศิกขาและผู้ปกครองก็ได้นำผักไร้สารพิษจากสวนบุญผักพืช และต้นกล้าผักสวนครัวผักผลไม้ต่างๆมาจำหน่ายนะคะ เป็นการเรียนรู้ของน้องๆนักเรียนสัมมาสิกขานะคะ ผักนี้น้องๆก็พากันปลูกเองเก็บเองแล้วก็มาขายเองจนครบขบวนการเลยล่ะค่ะ และคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันกับลูกกับหลานด้วยนะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ผู้คนก็มาซื้อตั้งแต่เช้าเลยนะคะ โดยเฉพาะวันอาทิตย์ผู้คนก็มาเยอะมากๆเลยค่ะ ผักนี้สีอะไรคะลูก
สีเขียว
สีเขียวสวยไหมคะ
สวย
สวยเลยนะลูก อืม นี่แหละค่ะ เราก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ท่านใดจะมาซื้อผักไร้สารพิษหรือว่ามาซื้ออาหารมังสวิรัติก็ได้ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปติดตามรับชมข่าวจากที่ไหนดีคะ
เที่ย
บ้านราช
ตลาดเมืองเรือ
เมืองเรือ ข่าวการจัดงานฌาปนกิจคุณแม่เพ็ญศรีอุณากูล ซึ่งเป็นการจัดงานศพแบบพุทธแท้จริงเลยนะคะ ตายเช้าเผาบ่าย เราไป
ไป
เราไป
ไปไป
รับชมกันเลยค่ะ
รับชม กันเลยค่ะ ไป เลย
ข่าวมรณานุสติ แม่เพ็ญศรีอุณากูล เมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ที่เฮือนสุดชีวิต บวรราชธานีอโศก ได้มีการจัดพิธีฌาปนกิจ แม่เพ็ญศรีอุณากูล อายุ แปดสิบ ปี เป็นแม่ของอาเจมเพชรพลังอุณากูล การฌาปนกิจครั้งนี้เป็นกรณีศึกษาต้นแบบการจัดงานศพแบบชาวพุทธที่มีวรรณะเก้าอย่างสมถะเรียบง่าย ประโยชน์สูงประหยัดสุด ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ตายเช้าเผาเย็น ใช้โลงศพที่ชุมชนผลิตเอง ใช้ท่อนฟืนที่เก็บมากันเองแทนดอกไม้จันทร์ ไม่มีของชำร่วย ไม่มีน้ำเปรี้ยวน้ำหวาน ลดขั้นตอนพิธีรำลึก และขั้นตอนที่จะเป็นภาระของชาวชุมชน ให้สมกับเจตนารมณ์ของคุณแม่เพ็ญศรี ผู้ที่ไม่เป็นภาระใคร ไม่ให้ใครเดือดร้อน เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณแม่เพ็ญศรีเป็นลมหมดสติในห้องน้ำชั้นสามเฮือนศูนย์ศูนย์ เมื่อเวลาตีหนึ่งครึ่ง แพทย์แจ้งว่าเลือดออกในสมองมาก ก้านสมองเสียหาย สมองตาย ทางลูกๆและทีมสาธารณสุขบ้านราช จึงตัดสินใจขอรับกลับมาที่โฮงปัว เพื่อดูแลกันเองต่อ เพื่อให้ลูกๆแล้วก็เพื่อนๆ ได้มาร่ำลากันทุกคน เช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที คุณแม่ก็จากไปด้วยอาการสงบ ลูกหลานได้ขอจัดงานฌาปนกิจในช่วงบ่ายเลย ตามแบบชาวพุทธแท้ แม่เพ็ญศรีเข้ามาอยู่ที่บ้านราชประมาณ เจ็ด ปี มีปกติในความเกรงใจคน ไม่รบกวนเป็นภาระให้ใคร กิจวัตรประจำวันตื่นแต่เช้ามืด ไปเตรียมเด็ดผักหั่นเตรียมที่โรงครัวเฮือนอย่างกินทุกวัน ดูแลตนเอง ตักอาหารกินเอง ซักผ้าเอง เจ็บป่วยก็ดูแลตัวเอง ไม่ให้ใครแม้กระทั่งลูกหลานได้เดือดร้อน เป็นผู้มักน้อยมีเสื้อผ้าไม่เกินสามชุด เข้าห้องน้ำอาบน้ำเสร็จ ก็จะล้างห้องน้ำ ขัดส้วม เปิดน้ำใส่ถังให้เต็ม คนเข้าห้องน้ำต่อ ก็จะเห็นห้องน้ำสะอาด น้ำเต็มถังพร้อมใช้ ในงานนี้ท่านสมณะเดินดินติขวีโร และท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูล ได้แสดงสัมโมทนียกถาโปรดญาติโยมชาวชุมชนจำนวนมาก ที่มาส่งพลังใจ ร่วมแสดงความไว้อาลัยอย่างสงบสุภาพ พิธีกรรมแล้วเสร็จใช้เวลาเพียง สี่สิบเจ็ด นาที เช้าวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกหลานญาติมิตรก็นำเถ้ากระดูกไปฝังดิน และไปลอยอังคารในแม่น้ำมูล คืนร่างนี้สู่ดินน้ำไฟลม
กลับมาอยู่บ้านลาดนะแม่นะ
ตราบใดไม่ย้อนทวนทอง
การจัดงานครั้งนี้สำเร็จได้ด้วยระบบสาธารณโภคี ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวชุมชน และทีมงานศิษย์เก่า ผ่านการประสานงานจากผู้ใหญ่บ้านติ๊กขวัญหินแก้วรักพงษ์อโศก ที่ประสานงานได้อย่างรวดเร็ว ลูกหลานขอกราบขอบพระคุณพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ที่สอนธรรมะโลกุตระ จนแม่เพ็ญศรีเข้าใจ และประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญตามภูมิจนเป็นที่รักของทุกคนบนแผ่นดินพุทธนี้
ใคร ได้เท่า
ข่าว นักเรียนสมุนพระรามเก็บแหนแดง วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง เก้านาฬิกา ในวิชาพุทธศาสนา ท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝัน ให้นักเรียนสมุนพระราม จำนวน สิบห้า คน เรียนรู้เกี่ยวกับแหนแดง โดยเปิดคลิปการเพาะแหนแดง และประโยชน์ของแหนแดงให้นักเรียนดู จากนั้นจึงพานักเรียนสมุนพระราม ไปนาโม เรียนรู้การเพาะแหนแดงจากลุงไม้หิน และขอแบ่งแหนแดงมาเพาะต่อที่สวนเพื่อฟ้าดิน เพื่อจะได้นำไปเป็นปุ๋ยในแปลงปลูกผักของนักเรียนสมุนพระราม ที่จะเตรียมพร้อมสำหรับเข้างานเพื่อฟ้าดิน ในกิจกรรมครั้งนี้มีชาวต่างชาติ คุณแทท ที่มาศึกษาดูวิถีชีวิตชุมชนชาวอโศก มาร่วมทำกิจกรรมด้วย ทำให้การเรียนในครั้งนี้ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหนแดง และประสบการณ์การเพาะและการใช้ประโยชน์จากแหนแดงในการนำไปเป็นปุ๋ยพืชสด และยังได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษอีกด้วย
ข่าว สมสิกขาบ้านราชจัดงานวันเด็ก วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ราชธานีอโศกได้มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ เริ่มกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ผู้ใหญ่ชาวชุมชน ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร ในช่วงเช้า ณ ลานเฮือนศูนย์ศูนย์ และนักเรียนนักศึกษาทุกคนลงฐานงานร่วมกันที่สวนสองห้าห้า ช่วยกันโหมแหงถอนหญ้า ตีแปลง ปลูกพืชผัก โดยบรรยากาศของความอบอุ่น ในช่วงบ่าย รุ่นพี่ม.ปลาย ได้พาน้องๆ เล่นกิจกรรมกันอย่างสนุกสนาน กับเกมที่ทำให้ได้ฝึกความสามัคคีไปพร้อมๆกัน ทั้งเกมกู้ระเบิด กินวิบาก และบิงโก จากนั้นพักผ่อน รับประทานอาหารพิเศษที่โรงครัวสวนหมึก จากทีมศิษย์เก่า พี่ๆน้องๆ ที่อาสามาช่วยกันทำ มีทั้งสปาเกตตี้คาโบนาร่า ซูชิข้าวห่อสาหร่าย น้ำพันช์ ให้ได้กินกันอย่างอิ่มพุง และไปเพลิดเพลินกันต่อที่กิจกรรมช่วงเย็น ที่ลานศูนย์ศูนย์ ได้มีการชมการแสดงของนักเรียนแต่ละชั้นปี ที่ได้ร้องรำกันอย่างสนุกสนาน มีของกินเล่นกันอย่างจุกๆในระหว่างการชมแสดง มีจับฉลากของขวัญที่ทำให้ลุ้นไปตามๆกัน ในงานวันเด็กปีนี้ นักเรียนนักศึกษาทุกคนต่างอิ่มอกอิ่มใจ จากอาหารและเสียงหัวเราะ ต้องขอบคุณพี่ๆศิษย์เก่าที่ช่วยสนับสนุน ของขวัญ อาหารการกิน ให้ทุกคนได้เต็มที่ในวันเป็นเด็ก ในงานวันเด็กแห่งชาติครับ ข่าว ฐานกสิกรรมดูงานที่บ้านหนองเม็ก วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมกสิกรรมบ้านราช ทั้งสัมมนาสิกขมาศ ผู้ใหญ่ และนักศึกษาอาชีวะฐานเกษตร จำนวน สิบเจ็ด คน ไปดูงานที่ไร่ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์ม ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ของกลุ่มผักอินทรีย์บ้านหนองเม็ก เพื่อศึกษาระบบการดูแลผัก การปรับสมดุลการดำรงของพืช แล้วนำมาปรับใช้พัฒนาที่ราชธานีอโศก โดยมีคุณป้อมสุภชัยมิ่งขวัญ เป็นผู้นำบรรยายให้องค์ความรู้ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน ก่อนออกไปชมสวน พร้อมด้วยการสาธิตทดลองให้องค์ความรู้ ทุกคนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างดี ก่อนกลับคุณป้อมได้ให้ผักสลัดไร้สารพิษ นำมารับประทานที่ราชธานีอโศกอีกด้วย จากการได้มาดูงาน ทุกคนต่างได้ความรู้ และกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะมาพัฒนากสิกรรมบ้านราช ให้อุดมสมบูรณ์สวยงามยิ่งขึ้น
ข่าวกิจกรรมวันบวร บวรราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงงานเพื่อฟ้าดินแล้วค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน เป็นงานที่เน้นเรื่องของกสิกรรมโดยตรงค่ะ ฐานงานบางส่วนจึงช่วยกันเตรียมเพาะพันธุ์พืชผักต่างๆ สำหรับจำหน่ายในงานเพื่อฟ้าดินในราคา Boonniyom ค่ะ เอาละค่ะ ไปดูกันว่าแต่ละคุ้มสีไปช่วยงานที่ไหนกันบ้าง เริ่มที่สีแดงค่ะ ไปสวนไวยพลัง ช่วยกันกรอกดินใส่ถุงดำ เตรียมไว้สำหรับเพาะพืชผักต่างๆ ไว้สำหรับขายในงานเพื่อฟ้าดินค่ะ
กรอกดินวันนี้เราก็จะเตรียม เพราะตอนนี้มี มีพันธุ์ของผักชีใบเลื่อย แล้วก็ พริกพริกเครือนะคะ มีมะเขือ มีพริก มีมะละกออะไรอย่างเงี้ยใส่ลงไป แล้วก็ในพื้นที่เรามันจะมีพวกสมุนไพร <laughs> ประมาณ สามสิบ อย่างที่จะงานเพื่อฟ้าดินค่ะ ก็จะมีพวกโกโซนเนี้ยโชว์ด้วยขายด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
สีชมพูไปช่วยกันถอนหญ้าแปลงกระเทียมที่นาคำยอดค่ะ ท่านสิกขมาศเป็นหญิงผู้ดูแลบอกว่าอีกสองสัปดาห์ก็จะเก็บกระเทียมได้แล้วค่ะ สีเหลืองไปช่วยกันถางหญ้าที่สวนเพื่อฟ้าดิน ซึ่งตอนนี้บรอกโคลีและกะหล่ำปลีกำลังโต แต่ก็ยังไม่โตเต็มที่ที่จะตัดมารับประทาน ซึ่งถ้าปล่อยไว้อีกสักเดือนก็จะโตกว่านี้หลายเท่า ซึ่งก็น่าเสียดายค่ะที่ผู้ไม่ทราบได้ชิงตัดบรอกโคลีและกะหล่ำปีไปก่อนบ้างแล้ว ก็เป็นโจทย์ให้ผู้ดูแลได้วางใจค่ะ สีส้มไปนาลานกราบช่วยกันเตรียมดินทำแปลง โดยเอาปุ๋ยลงก้นหลุมก่อนแล้วตามด้วยดินปลูก ต่อจากนั้นจึงหว่านเมล็ดพันธุ์ ซึ่งก็มีผักชีลาว ผักชีหอม แตงกวา หอม กระเทียม ไว้สำหรับทำพันธุ์ค่ะ ป้ามิมี่เจ้าของฐานบอกว่า อนาคตเราจะเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์บ้าง หากมีเหลือมากพอก็จะขายที่บ้านราชช็อปค่ะ สีม่วงไปช่วยกันเอาดินกลบหญ้าที่แปลงฟักทอง ริมมูลฝั่งทิศตะวันตก บนเนื้อที่สามไร่เศษค่ะ ปูเถาซึ่งดูแลแปลงฟักทองได้บอกว่า
วันนี้เอาดินกบหญ้าแปลงฟักทองนะฮะ คือคือระบบที่ผมทำเนี่ยเราจะไม่ดายหญ้านะเราจะกบกบหญ้าถ้าถ้าดายหญ้าเนี่ยมันจะมี โอกาสที่จะทำให้กระทบกระเทือนรากของฟักทองด้วยแต่การกบหญ้าก็คือการพรวนเท่ากับการพรวนโดยโดยปริยายที่ที่เรากบหญ้านี่นะอืมฉะนั้นไม่ไม่จำเป็นต้องไปพรวน เราใช้วิธีกลบดินใหม่เนี่ยที่กลบไปมันจะโปร่ง อากาศจะถ่ายเทได้ดี รากรากก็ต้องการอากาศด้วยหญ้าหญ้าตายไปเลย ถ้าเรากบอย่างเงี้ยกบมิดอย่างเงี้ยตายตายไปเลยมันก็กลายเป็นปุ๋ยไปเลย
กิจกรรมวันบวรสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวโฮมแฮงถนนปันสุข เช้าวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณถนนปันสุขข้างสวนเพื่อฟ้าดิน มีกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกัน โฮมแฮงปลูกมะละกอเพิ่มเติมบนภูเขาหญ้า นำโดยท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝัน คุณปะซึ้งบุญ คุณศิลแสงฟ้า และนักเรียนสัมมาสิกขาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เพื่อปรับภูมิทัศน์ภูเขาหญ้าให้เป็นพืชผักสวนครัว ไว้แบ่งปันให้ชาวบ้าน ซึ่งคุณไม้ร่ม คุณรุ้งเริงธรรม ก็ยินดีให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดี
ลืมลืมบอกหน่อย
ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนภูเขาหญ้าของตาไม้ร่มให้กลายเป็น เอ่อถนนปันสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีมะละกอมีพืชผักที่กินได้ค่ะ ที่มีประโยชน์กว่าหญ้า ค่ะ
ส่วนสวนเพื่อฟ้าดิน ซึ่งคุณพ่อข้าดินสีเชียงสา เชิญชวนพี่น้องในชุมชนบวรราชธานีอโศก และผู้สนใจมาดูแลรักษาแปลงผัก ให้จองแปลงผักคนละหนึ่งแปลง ทั้งหมดมี สามสิบแปด ล็อก จะปลูกผักเพิ่มเติมอะไรก็ได้ ตามความต้องการ เพื่อส่งเสริมงานกสิกรรมไร้สารพิษอย่างยั่งยืนต่อไป เพราะคนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามาน สร้างอาวุธ เจริญธรรมสำนึกดี
หมดหมดแล้วแต่เราก็เสริมเข้าไป เสริมเข้าไปเราอยากให้มีคนมาดูแลช่วย หรือว่าอยากทำเป็นส่วนตัวก็ไม่มีปัญหาดอกอยู่ตรงตรงนี้ หรือว่าอยาก เออหรือว่าอยาก จะเหมาหมดเทคโอเวอร์ไปเลยก็ดีพ่อจะได้ไปโคกหนองนา เออขออนุโมทนาชวนคนมาบอกว่าพ่อข้าดินพวกผมจะเทคโอเวอร์นะพ่อออกหนีไปซะ สาธุครับ
สำหรับงานวันเด็กหรือกิจกรรมการเรียนรู้สัมมาสิกขานั้นตรงตามนโยบายการศึกษา Boonniyom นะคะ ที่ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้ในการพึ่งตนเอง โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างอาหารค่ะ ตอนนี้พาทุกท่านมาอยู่บริเวณร้านกู้ดินฟ้านะคะ อยู่ที่ซอยนวมินทร์ สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะจำหน่ายพืชผักผลไม้ไร้สารพิษนะคะ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็จะมีพืชผักผลไม้มาเยอะทีเดียวนะคะ ลูกค้าก็มาเลือกซื้อเลือกหาไป ซื้อไปอาทิตย์หนึ่งก็ตุนไว้ตลอดสัปดาห์แล้วค่อยมาซื้อใหม่อย่างนี้นะคะ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ลูกคุณคะที่ร้านนี้มีอะไรขายบ้างคะ
แครอท
แครอทและอะไรอีกลูก
ก็
อะไรเนาะ กะหล่ำปลีหรือเปล่าคะ
ใช่
ส้มมีส้มขายไหมคะ เออมีกล้วยขายไหมคะ
ไม่มี
มีกล้วยขายด้วยนะลูกเนาะ ที่นี่ก็จะมีผักผลไม้ขายมากมายเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะพาทุกท่านไปรับชมกิจกรรมวันเด็กที่สันติอโศกนะคะ เราไป
ไป รับชม
รับชม
เลยค่ะ ไปเลย
มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย คือคำขวัญวันเด็ก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางชุมชนและโรงเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศก ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กขึ้น ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในครั้งนี้ นอกจากนักเรียนสัมมาสิกขาแล้ว ยังมีรุ่นพี่ศิษย์เก่ามาร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรมวันเด็กในครั้งนี้อีกด้วย กิจกรรมเริ่มขึ้นในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โดยกิจกรรมวันเด็กปีนี้ถูกจัดขึ้นในธีมของการ์ตูนแอนิเมชันญี่ปุ่น เรื่อง One Piece จากไอเดียของพี่ศิษย์เก่ากลายมาเป็นกิจกรรมสุด Exclusive ให้น้องๆทุกคนได้สนุกกัน กติกาการเล่นคือจะแบ่งน้องๆเป็นกลุ่มทั้งหมด สิบ กลุ่ม เพื่อตามล่าสมบัติวันพีซ ต่อมาคือกิจกรรมหน้าเวที ซึ่งมีกิจกรรมเหยียบลูกโป่ง วิ่งกระสอบ และชักกะเย่อ ระหว่างพี่ศิษย์เก่าแข่งกับนักเรียนสัมมาสิกขารุ่นปัจจุบัน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการรวมตัวเพื่อรับประทานอาหารเย็น และได้มีการขับร้องบทเพลงโดยวงดนตรีรักนะจุ๊บจุ๊บ ซึ่งเป็นวงที่พี่นุ้ยศิษย์เก่าสัมมาสิกขาเป็นมือเบสประจำวง บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน อิ่มเอมทั้งกายและใจไปกับเสียงดนตรีที่บรรเลง และเมื่อถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที การแสดงของนักเรียนสัมมาสิกขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยเรียงลำดับตามชั้นปีการศึกษา และมีการพักเบรกด้วยการร้องเพลงจากนักเรียนเสียงใส และแล้วเวลาที่นักเรียนทุกคนรอคอยก็ได้มาถึง นั่นก็คือการจับของขวัญ ซึ่งมาจากรุ่นพี่ศิษย์เก่า และโรงเรียนสัมมาสิกขา แม้รุ่นพี่ศิษย์เก่าบางคนไม่สามารถมาร่วมงานได้ แต่ก็อยากจะมอบความสุขให้กับน้องๆเช่นกัน จึงส่งสุขใส่กล่อง ส่งต่อรอยยิ้ม เป็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์มาให้น้องๆแทน ส่งท้ายด้วยการปิดงานของท่านสมณะรานศิลป์วชิโร กิจกรรมวันเด็กปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่มีพี่ศิษย์เก่ามาร่วมงานกันมากมาย ซึ่งนอกจากพวกเขาจะได้มอบความสนุกสนานให้กับน้องๆแล้ว ยังได้มารวมกลุ่มพบหน้าค่าตากัน ได้แสดงความกตัญญูต่อหลวงปู่และโรงเรียนสัมมาสิกขา กิจกรรมวันเด็กปีนี้จึงได้จบไปด้วยภาพที่น่าจดจำ ของขวัญและความอบอุ่นของพี่น้องสัมมาสิกขาที่ชวนให้ระลึกถึง
ต้องขอขอบพระคุณทางครูและก็ศิษย์เก่าสัมมาสิกขานะคะ ที่มาช่วยกันจัดกิจกรรมมอบความสุขให้กับน้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกนะคะลำดับต่อไปค่ะ ก็จะพาทุกท่านไปติดตามรับชมข่าวจากทางลานนาอโศกนะคะลานนาอโศกอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัด
จังหวัดอะไรคะ
จังหวั
เชียงอะไรคะ
ดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะกับการ เตรียมพื้นที่โคกหนองนานะคะในการเพาะปลูกค่ะเราไป
เราไป รับชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ขอเจิญทุกท่านรับชมได้เลยเจ้า
ช่วยกันปรับภูมิทัศน์ข้างศาลา เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวชุมชนบวรลานนาอโศก และครอบครัวของอาพุทธพิมพ์ไพร ผู้ประสานงานชุมชนบวรลานนาอโศก ได้ช่วยกันปรับภูมิทัศน์ด้วยการขนดิน ปรับดินข้างศาลาอภัย ที่ได้ทำบาลายเพื่อรับน้ำจากฝน และน้ำที่ใช้แล้วลงสู่ใต้ดินผ่านบาลาย นอกจากนี้ก็มีการปรับพื้นที่บริเวณหน้าศาลาทำคุณ เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ตามความเหมาะสม เริ่มปรับเมื่อ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ศีลนำพา ผู้คนศรัทธา สู่บวรลานาอโศกชุมชน ชีวิต พึ่งตนอยู่แบบคนจนอุดมมงคล ตื่นเช้าทำวัด
เตรียมพื้นที่เพาะปลูกในโคกหนองนา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โคกหนองนา ลานนาอโศก หลังจากได้เก็บเกี่ยวข้าวในแปลงนาธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว ก็ได้นำรถไถมาเตรียมพื้นที่เพื่อปลูกผัก แฟง แตงโม หรือพืชฤดูหนาว ซึ่งบางพื้นที่ นอกจากนี้ก็ยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวในโคกหนองนาอีกด้วย ญาติธรรมในจังหวัดลำปางก็ได้มาช่วยปลูกกระเทียมและลงกล้ากะหล่ำปีให้กับทางชุมชนบวรลานนาอโศก ก็ขออนุโมทนาในการเสียสละของทุกท่าน
ปลูกอยู่ปลูกกิน แบ่งปันพึ่งพา บวรลานา อโศกคือชาวนา
ข่าว เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษแห่งประเทศไทย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกสิกร ที่จังหวัดเชียงใหม่
วันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม ทีมงานเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษแห่งประเทศไทย จากกรุงเทพมหานคร จำนวน สิบสอง ท่าน นำโดยท่านสมณะชนะผีชิตมาโร เดินทางขึ้นมาตรวจเยี่ยมกสิกรที่จังหวัดเชียงใหม่ และทีมงานเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษ สาขาจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมสมทบอีกสองท่าน วันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจเยี่ยมกสิกรที่บ้านปางเกียะ ตำบลแม่ศึก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมด สาม สวน คือ สวนคุณบรรณวิทย์ สวนคุณบอยดอยเติมสุข ต้นน้ำออร์แกนิกฟาร์ม และสวนคุณปทิต ที่ปางอุ๋ง ซึ่งสามสวนนี้ได้ส่งพืชผักไร้สารพิษ ลงไปจำหน่ายที่สันติอโศก วันที่ สิบแปด มกราคม ทีมงานได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมสวนส้มของลุงยาวบุตรดายุ ที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
และ ไปตรวจเยี่ยมสวนส้มจันวดี ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่
ความหวังมาแล้วใช่ไหม
ความหวังมาแล้ว อืม
ความหวังใหม่
นะ
พักความ
ก็ทิ้งไว้ตรงเนี้ย
ก็เหมือนนั่นแหละ
มันมันเป็นปุ๋ย
มา culture แบบธรรมชาติไม่ต้องฝัง
วิธีการการทำงานของเราที่ ที่ใส่ใจในตรงนี้นะคะซึ่งมันจะส่งผลให้เขาเนี่ยตั้งใจที่จะทำไร้สารพิษให้เราค่ะ ไม่ว่ายากแค่ไหนแต่เราก็มาส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจแล้วเราเดินไปด้วยกันค่ะ
คกลเนี่ยน่าจะเป็นองค์กรหลักที่สามารถทำสร้างมาตรฐานขึ้นแล้วก็ มีมีความสามารถที่จะบอก เกษตรกรหรือคนทั่วไปถึงมาตรฐานของเรานะคะอาเทวินซึ่งเป็นทีมงานของเราคนหนึ่งก็เลยปรารภขึ้นว่า เราจะต้องทำคู่มือเล็กๆขึ้นมา สำหรับ เผยแพร่แจกจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรของเราด้วย ให้เขารู้ว่ามันจะต้องอยู่ภายในกรอบมาตรฐานขนาดไหนถึงจะเข้าเกณฑ์คำว่าไร้สารพิษแล้วก็ค่อยๆสนับสนุนให้เขามั่นคงแล้วก็ ขยายผลนี้ให้องค์ความรู้กับ พี่น้องที่อยู่ในละแวกเดียวกันได้มากขึ้นเพื่อได้เป็นที่พึ่งของคนในเรื่องไร้สารพิษนะคะ
สวนคุณปาทิต ไม่มีหนี้ สุขภาพดี มีความสุข
คนถ่าย
ต้นน้ำต้นรัก บอยดอยเติมสุข เย้